ไม่อั้นไม่จำกัดเวลากับร้านชาบูย่านบางแสน
มีเมนูให้เลือกเยอะมากเริ่มต้นแค่สองหนึ่งเก้าเพื่อนไปกินกันแบบจัดเต็ม
ชวน เซฟคลิปนี้ไว้แล้วไปดูกัน สวัสดีสวีทกับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาที่มูมมามสุกี้สาขาบางแสนนี้มาด้วยกันสามคนอยากกินหลากหลายเมนูมากก่อนหน้านี้ผมเคยมาทานแล้วนะครับติดใจสุดใครที่มาช่วงเย็นสามารถจองคิวผ่านแอป
วัน ก่อน สุด
คิว คิว ได้นะช่วงเย็นคนเยอะมากหรือระหว่างรอคิวก็สามารถเดินเล่นตรงหาดวอนตรงนี้ได้เลยนะทุกคนอยู่ใกล้มากจะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับที่นั่งเยอะมากให้เลือกหลายโซนแบบนั่งบาร์ก็มีนะทุกคนของทานเล่นมาแบบสดใหม่หยิบทานได้ตลอดซาลาเปาขนมจีบก็มีนะทุกคนมีโปรโมชั่นสำหรับเดือนตุลาด้วยบะหมี่เป็ดสั่งได้ไม่อั้นในทุกราคาแก้วสั่งได้ไม่อั้นเพิ่มแค่ยี่สิบเก้าบาทนอนดึกเปิดบิลหลังห้าทุ่มไปเลยเครื่องดื่ม
เพราะ อันนี้ก็ มี ในส่วนของ หยิบ และ ยำ กุ้ง สาย ฟรี
refill ใครมาตรงวันเกิดรับสิทธิ์ส่วนลด
ใคร
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ถึงวันที่
เป็น
ยี่สิบสี่ ตุลานี้เท่านั้นวันนี้ผมก็จัดเต็มในราคา
วัน
สี่สองเก้า นะทุกคนสามารถเลือกได้ในตู้แบบนี้ได้เลยของเยอะมากอาหารที่นี่คือตรงปกมากเลยทุกคนไม่จกตาเขามีน้ำจิ้มเพิ่มขึ้นมาใหม่อีกด้วยน้ำจิ้มหม่าล่าน้ำจิ้มพริกสดน้ำจิ้มถั่วและน้ำจิ้มน้ำมันงากระเทียมไม่ได้เลยน้ำจิ้มของมูมมามสุกี้เครื่องเคียงก็สามารถใส่ได้เลยแบบจัดเต็มทานเล่นยังไม่หมดนะสามารถตักได้ตรงนี้ได้เลยและนี่คือลายอาหารที่หยิบมาในวันนี้นะครับส่วนของเตาก็จะมีทั้งเตาย่างและหม้อชาบูคนเนื้อสดมากอาหารทะเลไม่ต้องบอกเลยว่าสดแน่นอนจริงๆป่ะทุกคนราคา
สาม ไล และ ยัง น้ำ ขาด เครื่อง อาหาร และ ใน ทุก อ่ะ เอา
สี่สองเก้า นี่คือคุ้มสุดๆเดิมด้วยบะหมี่เป็ดที่เป็นโปรอยู่ตอนนี้ผมก็จัดของทานเล่นไปก่อนเลยจากนี้ก็ยังมีแซลมอนดองกับกุ้งดองอีกด้วยนะชอบมากของดองอย่างเรามีหรือจะพลาดแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะทุกคนซุปที่สั่งเป็นน้ำซุปหม่าล่าและน้ำซุปมะเขือสั่งเพิ่มเป็นซุปน้ำดำและซุปกระดูกหมูบอกเลยว่ามื้อนี้อร่อยคุ้มมากเพื่อนกับผมนี่จัดเต็มสุดๆแบบว่ามาเน้นๆเลยทุกคนกับน้ำจิ้มของทางร้านคืออร่อยมากที่มาบางแสนก็สามารถมาทานได้นะทุกคนรับรองว่าอร่อยคุ้มแน่นอนบริการที่นี่ก็ดีมากเลยนะน้องๆที่ร้าน
ประ เพื่อน นอก สาย เจอ น้ำ และ กุ้ง จิ้ม ใคร รับ การ คือ
support ได้ดีมากสอบถามเก็บจานอยู่ตลอดแป๊บเดียวก็ถึงเมนูของหวานแล้วเพื่อนจัดเต็มมากๆเลยทุกคนปิดท้ายด้วยไอศครีมอร่อยมากทั้งสตรอเบอรี่วานิลาชาเขียวผลไม้ในตู้ก็หยิบได้เหมือนกันนะให้มาลองสักครั้งทุกคนจะติดใจแบบผมเลยใจฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ
คอย มีทั้ง เค้ก อยาก แล้ว ทุก